เห็นแต่เปลือกหน่อไม้แม่นบ่คะ สวัสดีค่ะ วันหยุดนะคะ เบิ่งบรรยากาศวันหยุดนะคะ เฮาไปเลาะเก็บหน่อไม้มาจนทั่วสวนแล้วนะคะ ในขณะนั้นเราไลฟ์สดไปด้วยนะคะ แล้วเฮาก็เลยบ่ได้มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปนะคะ เราก็เลยมาถ่ายตอนที่เรากำลังมานั่งพักเหนื่อยอยู่บ่อปลาของเรานะคะ เนาะ ตอนนี้เฮานั่งอยู่เนาะ เฮาก็เลยเตี้ย โตเตี้ยๆ อีกหน่อยนะคะเนาะ อบอ้าวนะคะ ฝนไม่ตกนะ เพชรบูรณ์ตกทั้งคืนนะคะ แต่อำเภอน้ำหนาวไม่ตกนะคะ อาจจะตกเป็นบางหม่องนะคะ รินๆ น้อยๆ เนาะ หน่อไม้เราได้มาแล้ว แล้วเราก็หิวข้าวแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ปอกเสร็จแล้วเนาะค่ะ ปอกแล้วๆ อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อ เดินทางไปไสล่ะ ไปหน้าบ้านเฮาเนาะค่ะ หิวข้าวนั่นเองนะคะ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว มืดนะคะ มืดแต่อบอ้าวเนาะ อบอ้าวคักสำหรับวันหยุดนะคะ หิวข้าวนะคะ เดินทางกลับ <laughs> หิวข้าวแล้วพี่น้อง แล้วพี่หมีเดิน วันหยุดก็เลาะๆ สวนอย่างนี้แหละค่ะ เนาะ ว่าจะไปหาบรรยากาศดีๆ อยู่นะคะ แต่ว่า อันย่านหน่อไม้เพิ่นยาวก่อนนะคะ เราก็เลยมาเอาหน่อไม้ก่อนเนาะ นี่หน่อไม้ที่เราไปเก็บสวนหลังบ้านมานะคะ เอามาทำเป็นหน่อไม้ดองนะคะ